ในคลาสนี้คือหนึ่งในคลาสที่ไม่ใช่แค่การสื่อสารครับ แต่เป็นคลาสที่ทำให้คุณได้โลกในแบบที่คุณปรารถนาผ่านการสื่อสารของคุณเอง Coach Pat จริงใจมาก เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมจะเรียนกับเขาบ่อย บางวิชาอาจต้องเสียเงินหลักแสน แต่เขาสามารถถ่ายทอดให้เราได้ ในราคาที่ไม่ได้แพง คุณเอาไปต่อยอดสร้างเงินจากการลงทุนในครั้งนี้ด้วย
Coach Pat ให้แบบไม่กักเลยอะค่ะ เป็น เอ็ม ซี เวทีสัมมนามาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าพอเราได้มาพูดหน้าคลาสเรียนจริงๆอะมันมีความตื่นเต้นรู้สุดท้ายเรารู้สึกว่าเราสามารถก้าวออกจาก comfort zone แล้วก็ชนะความกลัวของตัวเองได้
ผมเรียนกับ Coach Pat เนี่ยมันตื่นตัว energy แบบมาเต็มตลอดเลยครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยผมเคยคิดนะครับว่าผมเป็นคนที่พูดเก่งและพูดดี แต่พอมาเรียนคลาสเนี่ยผมรู้เลยว่าชีวิตผมไม่เคยเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับการพูดแบบนี้เลยครับ
คือ Coach Pat เป็นพี่ที่น่ารักมาก ๆ คือทุกคนจะต้องรู้สึกดีมาก ๆ ที่ได้เจอพี่พัดอะค่ะ ชอบที่สุดคือการสอบ <laughs> จากเป็นคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องก็มีความมั่นใจมากขึ้น เรารู้สึกภาคภูมิใจที่เราสามารถพูดได้
แค่ได้ฟังเขาพูดคำสองคำนะ คือสามารถรู้ได้เลยว่าในตัวเขามันมีพลังแล้วก็อยากแบ่งปันสิ่งที่เขามีให้กับคนอื่นนะ ซึ่งพลังงานเยอะมากครับ
Energy ของ Coach Pat เทคนิคการเล่าเรื่อง หรือว่าบรรยากาศการเรียนทำให้เรากล้าพูดมากขึ้น จากคนที่ไม่กล้าพูดในที่สาธารณะ เรียนแล้วได้เอาไปใช้จริง ๆ ค่ะ
ไว้ของ Coach Pat เป็นกันเองมากครับ มีการเรียน มีการเล่น แล้วก็มีการได้ลงมือทำด้วยนะตอนนั้นเลย มันทำให้รู้สึกว่าเรากล้าที่จะพูดในที่สาธารณะมากขึ้นครับ ให้สิบครับ
ให้สิบเลยค่ะ
สิบเลยครับ
ให้เต็ม สิบ เลยค่ะ
ผมให้เกิน สิบ ให้ร้อยไปเลยครับ
ขอร้อยคะแนนได้ไหมคะ
ถ้าเต็ม สิบ หนึ่งร้อย ครับ
และนี่คือโอกาสของคุณที่จะเปลี่ยนชีวิตด้วยเสียงของตัวเอง พบกันที่คลาส Peak Public Speaker สี่ จองด่วนราคาพิเศษสำหรับ สาม ที่นั่งแรกเท่านั้น